เตรียม F ได้เลยค่ะ
95 4,500โอ้ถูกเออจริงนะ4,500ได้เสื้อห้าตัวได้รูปห้าใบ
เอ้ยสิบ่ได้บอจักชู 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้แน่นอนค่ะได้แน่นอนหนูเชื่อว่าโอ้โห
เหลือ
ถ้า500ตะกร้าแตกหนูก็จะงึดอยู่จริงๆ
เออ
จะบอกธัญญาเต้นสัก10 นาทีเลยเต้นไม่หยุด
เต้นดีใจนะเออ
500 ตะกร้าแตกทำไง 500ตะกร้าแตกภาษีเฮ็ดหยังเอา
เห็นยัง
ตีลังกาเลย
กูสิไปบอกเจ้าที่อยู่หันไว้เลย โอ้ยแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิได้ไปไล่อยู่หันบ่
ใช่ลิปเบอร์อะไรอะ
ทางเงืดโลดน้องยาหนูสิทาเบิง500ตะกร้าแตกนี่ก็สิโพดดอก
เต้นคือสาวพรแม่นะครับเต้นคือสาวพร เคยเห็นสาวพรเต้นปะ
แป้งไปแจ้ง TikTok อันบ้านนี่มันคืนค้นให้บักคักเลยว่ะ
สนุก ตามก็
เห็นบ่เตี้ยนสาวพรน่ะ
แบบให้ของขวัญพูดแล้วยืนเต้น
นอนนอนหลับอยู่ถ้าได้ของขวัญลูกขึ้นเต้น
เออแบบนั้นแหละจะทำแบบนั้นแหละ
ใช่
นอนขายของ
ทำไมมันถึงรู้ว่ามันได้ของขวัญ
ถึงเที่ยงคืน
ก็มี
ถ้ามันหลับ
อ๋อหลับตาน้อยๆทีเดียว
ผู้เบิ่ง บอแม็กไงเป็นผู้เปิดเพลงแล้วกับเบิ่งของขวัญ
เออ
เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะที่สั่งให้พี่แล้ว
เขาเจ้าส่งของขวัญมา
พี่เขาแล้วสั่งของตัวเองด้วยอ๋อพี่กุ๊กไก่สั่งของตัว
บอแม็กเปิดเพลงนั่งกับลูกขึ้นเต้น
กดไหลย้อนกินได้ไหมกินได้ค่ะกินได้
เองด้วย
ตอนนี้มีวิตามิน
มันมีวิตามินด้วย
แมน
เออหนวลค้นนั่น
บดี
ข้างไว้ตัวหันเออ
วิแต่รสชาติดีดีว่ะ
อุ่นเลย
แม่มันแซ่บ
ใช่ใช่น้องย่าวันนี้คนเยอะหนูกดรายงานไปค่ะหนูพิมพ์ว่าด้วยค่ะตะกี้หนูพิมพ์บอกว่า
รอเลย500บาทแค่ปากซอย
คือทำ พูดสรรพคุณสินค้าตรงทุกอย่างแต่ TikTok บอกว่าไม่ได้พูดอะไรวะ
มันเตือน
ทำให้ประวัติไม่ด
มาห้าครั้ง
ี อะไรสักอย่างนี่แหละทำให้ประวัติไม่ดีแก้ให้ด้วยนะคะอะไรอย่างนี้หนูพิมพ์ไปแบบยาวมาก
ห้าหก
ก็เหมือนที่กูไปเถียง
ก็เลยแบบกลายเป็นว่าอุ๊ย
วีมาเลย
แป้งเมืองแป้ง
เห็นแล้ว
ผมกูเขาจะตัดผมกู
อืม ตัดตลอด
ตัดป่านพี่มดก็ตัด
เดี๋ยวมือหนูลงตะกร้าก่อนเด้อ
ว้าวโปรไปโปรโมชั่นมาแล้วขอดูเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำโปรโมชั่นแล้วนะ
ป้ายนี่แหละ ทำป้ายนี่แหละ
เอา 299บ่
ใช่299
แม่นแต่
ใช่ 450นี่900
เขาเฮ็ดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
เบิ้ง
เดี๋ยว เออผิดเหตุผิดแน่
ผิดแป้งแก้3 เซตอ่ะ
เออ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  แต่ตรงนั้นนะ
ทำไมน่ารักจังเลยคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับใครเข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน
สามเซต เลขศูนย์น่าแล้วน่าจะกดผิดว่าศูนย์กับเก้ามันอยู่ใกล้กัน
<laughs>
แมน
แต่ โอ้ยบ่แม่นสิเป็นแนวทางเขาแล้วแต่
คือสวยพี่ชอบ อ่านไม่ทัน
ทุกคนค่ะวันที่6นะคะก็จะมีการ ก็ตอนกลางวันเนาะ ว่าจะชวนพี่ๆทำบุญอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหนูทำไปแล้วแหละ
เห็นรองเท้าน้ำพี่ยีนเนาะ
อ นุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะหนูทำโรงทานแล้วเรียบร้อยหนูไปทำไอติม
โอนไป 1,000เอาบอก
กูไอติมไป 3,000
กูเฮ็ดน้ำพี่ยีนไป1,000
เอาทิชชู่ให้หน่อยดิ กระดาษทิชชู่
มันบ่มีมันเบิดแล้ว
ไปเอาบุญใหญ่ก่อน
ไอ
ขายของ
ไหนมันคือมีใช่นะ ผมเห็น
ก็มันบ่เห็นแม่เพิ่นนะ
นี่หรอ
ว่าเห็นแต่เขา ไปที่นี่กินตอนนี้จะทุ่มแล้ว5 ทุ่มบ่
แม่น
ก็สิประมาณ
5 ทุ่ม
เกือบ5 ทุ่ม
7 โมงเช้า
ประมาณ6 โมง 7 โมงอ่ะถ่าย สิลูกมาก็สิตื่นจะประมาณ
ของข่อยต้องส่งซองเดียว
อนุโมทนาสาธุสาธุค่ะ
ข่อยอยากลองสอบ เพราะอยากจะบอกเพราะอยากจะบอก
แซ่บ
กินซองเดียวก็พอไหม
เออทำบุญก็สิรายงานเด้อ
มืออื่นจ้างให้พี่บอลมารายงานเด้อพี่บอลธาตุแข็ง
เขาเป็นธาตุแข็งมากเออ
ขนาดหนูทายซูมือหนูยังกินเลย
โอ้ยเต็มแล้ว
บางที
บางทีเราถ่ายเองมันไม่หมดไง
ใช่ มีคอลลาเจนไหมคะพิมพ์คอลลาเจนย่าโลนะคะใน TikTok ขึ้นเยอะ
เอา
มากๆเลยนะคะเป็นคอลลาเจนบลิงพัทนะคะ กดได้เลยนะคะมีตัวแทนทั่วประเทศเลยจ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแต่เราก็กินทุกวันเด้อพิมพ์คอลลาเจนย่าโลได้เลยค่ะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะไปนอนแล้วไม่ไหวแล้วต้องรีบไปนอนแล้วนะคะ
เออก็ง่วงนอน
เพราะว่าตุยมาก
ค่อยไป
เหมือนรู้สึกไม่ดี บายบายพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย